สวัสดีทุกท่านวันนี้ THEGREADT มาพร้อมกับเกมใหม่นะฮะ เกม NARAKA Blade Point โอเคนะฮะ เราเรียกไทยๆว่า Naraka เราเรียกกันอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้เกมมันก็ยังไม่เปิดนะฮะ แต่ว่า THEGREADT เนี่ยเป็น privilege ไง ก็คือได้สิทธิพิเศษเข้าไปเล่นก่อนคนอื่นเขานะฮะ แน่จริงเข้าไปดิ อ่ะ ไปใน Steam อ่ะ ไปหาดูดิ เล่นไม่ได้หรอก กูเล่นแต่คนเดียว เย้ ไป ก็มึนๆอยู่นะ ตอนนี้กำลัง tutorial อยู่ ก็บังคับให้ใช้นู่นใช้เนี่ย แบบว่ากดนู่นกดนี่กดไอ้นั่นไอ้นี่กดยังไง แล้วมันเป็นเกมประเภทปีนป่ายด้วยนะ มันเป็น action นะ แต่ว่ามันเหมือน มันเหมือนเกมอะไรนะ พวก adventure มันต้องมีปีนป่ายโหนนู่นโหนนี่ไต่นั่นไต่นี่นะฮะ เนี่ยเนี่ยต้องปีนต้องป่าย มียิงฮุกแล้วก็ไถสไลด์ตัวไปนะฮะ เกมน่าเล่นมากเราเล่นมานานแล้ว เพิ่งจะออกนะฮะ เสียใจด้วยนะฮะ เราเล่นให้ดูอย่างเดียว พวกท่านเล่นตามไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวสักพักก็ออก มาเว้ยมาแล้วเว้ยโอ้โห อืม ฟันได้สองปุ่มนะฮะ มันมีปุ่มหนักกับปุ่มเบา
Are those soul blooms in the mist down there? The voice did say to find where the soul blooms grow. Perhaps I'll discover answers there, too.
ก็เป็นเกมที่ให้เล่นฟรีด้วยนะฮะ search search ดูได้นะ NARAKA Blade Point search NARAKA ก็ได้ละ นี่มีสามารถ ยิงฮุกได้
Time to use Blood Viper sack.
ลุย เปลี่ยนอาวุธได้นะ อยู่ไกลๆก็หลอยได้ อือ
You should have run.
ต้องกะระยะให้ดี
Let my Twilight Crimson show you why.
ถ้าจะยิง พลัง คลื่น ลุย
เอาเลยจ้ะ
โอ้โหวัฒนอเออ
I see the Maiden of Yushan deserves her reputation. But your journey stops here. I cannot let you continue.
แหมพูดจา I cannot let you continue เดี๋ยวมึงก็ตาย เออมาเลยพระ
I have not survived so long to be told what I can and cannot do by a stranger.
เอา ธนูยิงแม่งดีกว่าธนูยิงแม่งดี กว่า อยู่ไกลๆธนูยิงแม่งเลย อ้าว ธนูกูล่ะ
เปลี่ยนไม่เป็นก็บอกแล้วเป็นให้เล่นอยู่ตลอดแต่ต้น
อืม เกมนี้มันกันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยวิชาระฆังเฮียเฮียอะไรวะเนี่ย หนี โอ้ไม่ได้แล้วแม่งแปลงร่าง ตีมันไงเนี่ย
เปลี่ยนอาวุธกดอะไรจ๊ะ
วาย หนีหนี เอ้ยตัวมันใหญ่เหรอ
ไม่ไหว ไหนวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยระฆังเหี้ย เรียบไปพระเรียบเรียบเรียบดิเรียบ ดิ
The path opens.
อยากไปพอ
Seems like we will have to continue this another time. We will see each other again soon.
โหหนี ไอ้พระกาก ไม่จะปิดตาทำเหี้ยอะไรวะถามจริง
เกมมันไม่ล็อกเข้า
มันไม่ล็อกอยู่แล้ว
ต้องหา
ไม่ มันไม่มีล็อก ถ้าล็อกก็ไม่หนุกดิ จะฟันได้ไงถ้าล็อกเป้าอ่ะ ไหนแล้วลุยดิ สตาร์ทเลย skip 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 อ๋อ นั่นมันคือ trial นี่หว่า นั้นไปไหนที่เป็นโหมดเล่นยังไงวะน่ะ อะ
เข้าไป
เข้าไปไหนอะ
ก็ไอ้ตรงเมื่อกี้
เอ้ยเกมแม่งน่าเล่นสัสๆเลยชาว
ไม่
Last Resort สนใจป่ะวะ ถ้าถ้าเกิดชาว Last Resort เล่นกันเยอะๆนะ เดี๋ยวเราเล่นด้วย มันเป็นเกมเขาว่ามันเป็น คือเราดูเป็น action นะ action fighting อะนะ แต่เขาบอกว่าเป็นเกม survival เว้ย ยังไงก็ไม่รู้อะ ต้องลองเล่นดู
You see well.
เฮ้ย มีตัวให้เลือกด้วยเหรอ
นี่มันคนมาร่วมเล่นกับเราปะ อ๋อฮีโร่เราอ๋อ
เลือกได้
จะ
There is only one question.
โอ้ยเฮียเจ๋งว่ะ
Stick with me, and we'll be rolling in diamonds. A choice is merely a question,
แล้วญี่ปุ่น ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
and I am always the answer.
ตั้งจุดเกิดได้
อืม นี่ลูกน้องเราเหรอพวกเนี้ย
ก็เพื่อนละคนที่มันเล่นกับห้องเราไง
เอาเหรอ
ต้องตั้งห้อง
อ๋อ
เพราะถ้าเล่นกับเพื่อนก็คงชวนเพื่อนเข้าได้แหละ
เอาเยี่ยมเลย มันจะตีกันเองแล้วอีกที่
เนี่ยปัญหาคือแรมไม่พอแล้วเครื่องแรมยิ่งน้อยก็เครื่องแย่
นั่นดิ โหภาพอย่างแย่เลยอะ เอาเลือกเร็วๆอะ
อ้าวเด้งออกแล้วเนี่ยบอยแล้วแรมไม่พอ
เจ๊ง อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะฮะ เพราะว่าแรมเจ๊ง